สวัสดีครับ sonpia ครับด้วยความที่ว่าช่วงนี้ผมอยากเกมแนวLiminal Space เล่นนะครับผมถ้าเกิด Liminal Space เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือแบบพื้นที่แบบ ดูแปลกๆพอเราได้เห็นแล้วเรารู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเจอเกมนี้มาครับผมเกมนี้มันชื่อว่าAnimopolis นะครับ โอ้ยเชี่ยน่าเล่นดีกว่านะแบบเอ้ยจะมันจะเป็นเกมเรื่อง puzzle นะครับเอาสอง puzzle กราฟิกสวยงามนะครับ หลายจุดทำได้ดีนะ ก็คือน่าเล่นมากๆนะครับ แต่ ผมไม่ได้เล่นครับทำไมเหรอดูราคามันเนี่ย6 US ดอลลาร์200กว่าบาทเลยนะเว้ยกูไม่มีตังค์ซื้อ ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ200บาทเลยนะก็นั่นแหละซื้อไม่ได้วันนี้ก็เลยมาเล่นเกมนี้แทนครับ The Email ครับผม work in process อยู่ด้วยหรือว่ากำลังพัฒนาอยู่ด้วยนะเนี่ย นะครับเกมนี้คือแทบไม่ได้บอกอะไรกูเลยนะครับใช้เวลาทำ5วันสำหรับอะไรสักอย่าง เพื่อfive each day นะน่าเป็นอีเวนต์สักอย่างหนึ่งของ Itch.io ผมก็ไม่ทราบนะ แทบไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับผมเลยหยิบมาเล่นเลยเพราะมันไม่บอกอะไรกูเลยกูเลยหยิบมาเล่น <laughs> เกมแล้วมันก็มีบอก control W A D move E แต่ R ก็เพื่อ reset นะครับผมแล้วก็นี่นั่น ไม่ได้มีอะไรบ้างบอกเกมยังสร้างไม่เสร็จยังพัฒนาอยู่แต่ไม่รู้พัฒนามานานแค่ไหนแล้วนะ นี่ก็คือรูปภาพที่เขาที่ inspire เขา ในการทำเกมนี้ inspire ก็คือ เขาเรียกว่าไงนะแรงบันดาลใจในการทำนะครับ ก็นั่นแหละมันแทบไม่มีอะไรเลยผมเลยมาเล่น ครับ ก็คือตามคอนเซปต์ของ Liminal Space เนี่ยส่วนใหญ่ชอบเป็นที่โล่งๆนะเขาเลยเอาแบบไอ้จุดโล่งๆอันนั้นอ่ะมาทำเป็นหน้าเมนูซะเลย ก็โล่งแม่งกันหน้าเมนูไป <laughs> ไม่มีเลยมีแต่ start กับปิด ไม่มีเลยทั้งนั้น นั่นคือเกมนี้เป็นเกมที่ เป็นคนพัฒนารายย่อยแบบเล็กมากๆอย่าง มันเหมือนแบ่งลำดับชั้นสตรีมเมอร์พวกแบบ เกมฟอร์มใหญ่ทั้งหลาย itch.io ก็เล็กลงมาหน่อยไอ้ที่นี่คือแบบอยู่ใน itch.io เล็กแล้วเล็กเข้าไปอีก เป็นเกมที่คนรู้จักน้อยมากๆเพราะแทบไม่มีคนเล่นเลยว่าได้วันนี้เราก็จะมาแชร์แล้วกันถ้าเกิดใครชอบอยากลองเล่นเองบ้างก็ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมทุกเกมที่เล่นในช่องจะมีชื่อลิงก์เกมหมด ไปเริ่มกันเลยIt's late I should get home นะมันสายแล้วต้องกลับบ้านแล้วนะ ยี่วิ่งแต่ น่าจะเป็นเกม horror นะตามหลักของ Liminal Space ส่วนใหญ่จะเป็น Walk Sim หรือว่าเดินไปเดินมา อุ๊ย จะไม่กับกูไปเดี๋ยวยังห้องไหนเข้าได้ไม่เข้าเว้ย เอฟเฟกต์เกมนี้แม่งได้ปะ นี่ห้อง ห้องนอนใช่ห้อง อ่ะหน้าอากาศทำเป็นห้องน้ำแหละยังสร้างไม่เสร็จเลยนะอันนี้เกม อุ้ยที่ขวาซูมได้เพิ่งรู้ เปลี่ยนเปิด เสียงอะไรเนี่ย เสียงไม้ลั่นเหรอประตูปิดเองเหรอ เสียง ไม่ได้บอกอะไรกูเลยนะ โอ้ ตะวัน this has got to be some kind of sick joke just delete this like the author อ่ะฮะ อ๋อเหมือนจะเป็นจดหมายลูกโซ่นะครับแบบประมาณว่า ส่งรูปนี้มาหาคน50คนนะครับหรือไม่ก็จะถูกกลืนกินด้วยวอยหรือว่า ดำไม่ดำดูวอยคืออะไรวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขึ้นให้แล้วกันว่าวอยแปลอะไรน่าจะแบบความว่างเปล่าอะไร ไอพระเอกอะตีมาพระเอกก็ได้ อีกแล้วเหรอเนี่ยจะเป็นแบบไอ้มุกโง่ๆสักอย่างหนึ่งแค่ลบๆไปก็จบแล้ว อุ้ยยัดแม่ตกใจโอ้โห โอ้ย แค่นี้ยังทำกูตกใจได้กูจะบ้าตาย อะไรวะเนี่ย What the fuck อะไรวะ กลับไม่ได้ด้วยโอ้โหโคตรเฟี้ยว พระเจ้าเฮ้ยเกมเขาดีนะไม่แย่นะนึกว่าจะไม่มีอะไรซะแล้วตอนแรก เคียมือกูถอดหูฟังรอเลยอ่ะกูถอดหูฟังละไม่เจออะไรทั้งนั้น น้ำดาว ว้าว สุดยอดเลย ประตูมันคือประตูห้องกูแต่ยาวกว่าเดิมด้วยนะ เหมือนไอเรียเริ่มแรกเลยอ่ะแค่มันยาวกว่าเดิมเช็คทุกประตูอ่ะกูกด E ทุกประตูเลยอ่ะ อันไหนเข้าได้ก็ยังไม่เข้าจะไปตรงอื่นก่อน ไอพวก Liminal Space เนี่ยจะคล้ายๆ Backroom นะครับผมหรือว่าอันนี้คือ Backroom เนี่ยก็ เป็น Liminal Space อย่างหนึ่งนะครับผม ก็นั่นแหละ Backroom ที่ inspire จาก Liminal Space แล้วก็ ไปทั่ว ภาพ Liminal Space ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นของ Backroom ไปหมดนะ ไม่ต้องมายุ่งกับกู ไม่ต้องมายุ่งกับกูนะครับ นั่นแหละตามนั้น Liminal Space ก็จะประมาณนั้นนะครับที่เปิดได้เยอะเว้ย เกมนี้ไม่ได้บอกอะไรเลยนะว่าควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไรหรือตรงไหนอะไรไม่ได้บอกอะไรเลยนะ ว่าห้องเชื่อมต่อกันเว้ย เปิดไม่ได้ What the fuck เป็นเกมที่แปลกนะ เออแต่ว่าดีอยู่นะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่างน้อยยังมีอะไรบ้างเนี่ยไม่ได้แบบว่างเปล่าเกินไปเนาะ ยังมีฉาก jump scare ที่ไม่เป็น jump scare แต่กูตกใจ นั่นแหละ รู้สึกว่ายังใส่ texture ไม่ครบด้วยมั้งเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าใส่ texture ครบน่าจะดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็พอจะช่วยคอยเชียร์นะครับสำหรับ เกมนี้ก็พอใช้ได้ก็โอเคนะ จะมีอะไรหรือเปล่า ต้องมีสักประตูหนึ่งแหละที่เปิดได้ มืดแล้วรู้สึกไม่ดี เล่นเกม horror แล้วมืดไม่ดีเลย แล้วนี่ ไม่มีอะไรเลย เปิดได้ไหมไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย เปิดได้ไหมไม่ได้ ที่แคบๆยังไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ได้เปิดไม่ได้อ่ะนี่กูเช็คทุกประตูแล้วนะเว้ย เปิดไม่ได้สักประตูเดียวเลยเหรอ ประตูใหญ่ตรงนั้นเปิดได้เปล่า วิ่งไม่ได้ด้วย กด R เพื่อ reset นะนี่ผมจำได้อยู่กด DC เพื่อออกนะครับ ประตูใหญ่เปิดได้เปล่า เปิดได้นะโอ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้มืดก็มืดหลอนก็หลอนแคบก็แคบ เอากดอะไรกูจะเจออะไรเปล่า เดี๋ยวมืดดิเอาไฟให้กู เอาไฟเพิ่ม กูตลกกับมึงไหม เดี๋ยวอะไร N N U level work in process โอเค โอเค เกมมึงไม่มีอะไรจริงๆด้วยแหละแต่ดีนะแต่ผมชอบจากที่ jump scare ถือว่าฉันพอจะได้เนี่ยแพงอะไรแบบนี้เข้าได้ปะ เดินเข้าไปเลยก็ไม่ได้ด้วยนะ มานั่งเช็คอีกทีนึง อ่ะ เผลอกดออกโอ้ บ้าพอนะไม่ ขอเข้าใหม่แป๊บนึงนะขอเนี้ยเข้าใหม่ ขออีกรอบขออีกรอบ อันนี้ไม่ได้จะหาอะไรหรือไม่ได้ต้องการจะยืดคลิปนะ อยากจะไปเจอซีนนั้นอีกรอบหนึ่งเป็นซีนใช่ไหมเป็นซีนเดียวของเกมที่ใช่ว่าเท่ที่สุด มีแค่ซีนนั้นซีนเดียว ต้องเป็นงูผีอา ตกใจ หน้ามัน คิดสภาพเนี่ยเช็คคอมแล้วเจอภาพอย่างเงี้ยหันหลังไปเจอไปแล้วหลอนอยู่นะจะว่าไป แต่ก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ดูเป็นห้องสักอย่างหนึ่งนะ ก๊อกน้ำบ้านเขาเป็นงั้นเหรอวะทำไมก๊อกน้ำมันเหมือนไอ้นี่เลยอะไอ้กล้องจุลทรรศน์อะ เหมือนนะอย่าทรงคล้ายกันเลยอะ ดูคิดเอง เออนะดีดีดีนะไม่ได้แย่นะรู้สึกว่าใส่ texture พื้นใส่ texture อะไรไม่น่ายังไม่เสร็จด้วยมั้งอย่างเงี้ย นะครับโอ้สั้นสั้นสั้นดีเออ โล่งๆเนี่ยโล่งเหมือน Liminal Space เลย Liminal Space ก็โล่งแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรเลย เปลวใช่ไหม เอาจริงทั้งเกมทั้งคลิปเนี้ยไม่มีเสียงเลยแต่ถ้าเกิดมีเสียงเพลงหรือมีอะไรนะคือกูใส่เองเนี่ยแต่คลิปมันจะเงียบเกินไปเนาะ อ่ะ โอเค เป็นว่า ก็ควรจะจบ แค่นั้นแหละนะครับนะ แต่ผมจะแปะลิงก์เกมไว้ให้นะครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับผมใครชอบใครอยากเล่นเองก็ไปเล่น ลองไปเล่นดูคือที่ผมตกใจผมคิดแค่ว่าในเกมนี้ไม่มีเลยหรอกอย่างน้อยก็แบบ เดินไปเดินมาคิดแค่นี้นะพี่ว่าจะมาเจอไก่เนี่ยไปตรงเพดาน กำแพงนะครับผม ก็คือ นี่ไงเนี่ยใช่เลยนะตอนที่เขาบอกว่าสี่ห้าภาพนี้เป็นเหมือน inspire ของเขาอย่างแรกเลย inspire แน่นอนคือภาพนี้แปะกำแพง นะ แล้วก็โถงทางเดินยาวๆอย่างเงี้ยไอ้ตรงฉากที่มันเป็น ทางเดินนั่นแหละ ส่วนนี้ก็คือ backroom นะครับที่เรารู้จักดีนะทำเป็นกำแพงนี่นั่นเนี่ยเราเห็นอันนี้ก็ ไอ้ประตูใหญ่ๆที่เราผ่านมาก่อนจะจบไปเลย ไม่มีอะไรเลย แต่ก็โอเคก็ไม่ได้แย่มากนะครับยังพอใช้ได้กับเกม The Email นะครับผมยัง work in process อยู่ก็หวังว่าถ้าเกิดเกมเสร็จแล้วจะดียิ่งขึ้นนะถ้าเกิดเสร็จแล้วก็อาจจะลองกลับมาเล่นนะโอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กันคนละทีแล้วก็ ถ้าเกิดไลค์นี้ในคลิปผมสามารถเอาสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้นก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมพอได้กด subscribe เนี่ยเวลาผมลงคลิปใหม่หรือไลฟ์มันจะได้แจ้งเตือนทุกคนจะได้เข้ามาดูรวดเร็วทันใจว่องไวจะได้ครับเข้าใจว่าไลฟ์หน้า part หน้าผมจะเจออะไรนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ